บ้านใคร
มันเป็นที่ว่าง
อ๋อที่ว่างเลย
เป็นที่ว่างเป็นป่า
จุดสังเกตอะไรบอก
ถอยออกนอกเส้นนะครับ มันวางบนกิ่งไม้เหรอ
อะไรมาพัง
อ๋ออยู่ตรงนี้
เนี่ยใบกล้วยปิดไว้เนี่ยเราช้ำๆเนี่ยมันวางทับอยู่เนี่ยนะ แล้วใบกล้วยปิดไว้
สภาพนั้นแหละเป็นกล่องอะไรแล้วมันเอาปากกล้วยบังกล่องไว้ ผมเลยเข้าไปเห็นหัวพีจีมันวางอยู่เรียงบาแล้วผมเดินไปดูมันมีอีก
คือน่าจะเป็นเรื่องเนื่องจากสืบเนื่องมาจากประกาศคสช.ที่ท่านหัวหน้า คณะคสช.ท่านประกาศ เพื่อให้ผู้ที่มีอาวุธปืนอาวุธสงครามอาวุธระเบิดเนี่ย เอามามอบให้ในทะเบียนอาวุธปืน ภายในวันที่ 10 มิถุนายนภูธรภาค 2เนี่ย ก็มีคำสั่งให้ระดมกวาดล้าง นะ อาวุธปืนอาวุธสงครามในช่วงนี้ตั้งแต่ 12 16 แล้วก็ ท่านรักษาการผบ.ตร.ก็กำชับ เรื่องนี้